ทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้จะพามาเฮ็ดแกงไตปลาแซ่บๆเลยจ้า อันนี้หนูต้มไว้แล้วนะคะ นี่ต้มน้ำแกงไตปลาไว้แล้วกับใส่ปลาทูลงไปแล้วนะคะ เนื้อปลาทูที่แกะไว้นะคะ ทุกคนเราใส่ไว้แล้วนะคะ อันนี้น้ำก็เริ่มเดือดนะคะ จะมีเครื่องที่หนูเตรียมไว้เด้อจ้า มีบักอื้อบักเขือแล้วก็หน่อไม้เนาะค่ะ ทุกคน นี่ก็จะมี ถั่วพู กับถั่วฝักยาวนะคะที่เตรียมไว้ สิเริ่มเอาบักเขือลงไปนะคะ ทุกคน บักเขือกับหน่อไม้นะคะ นะคะกับบักอื้อนะคะ เริ่มเอาลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย แกงไตปลาแซ่บๆเลยค่ะ หนูตำเครื่องเพิ่มพร้อมนะคะ โขลกพริกเพิ่มอีก เบิ่งจากสีรสค่ะรสเข้มข้นแน่ๆเลยค่ะแซ่บๆด้วยแหละ โขลกพริกโขลกเครื่องเพิ่มขึ้นหลายเลยค่ะเครื่อง จากที่เราซื้อมาจากตลาดอยู่แล้วเนาะค่ะเครื่องแกงไตปลาหนูก็มาโขลกเพิ่มอีกนะคะ ทุกคน อันนี้ต้มอันนี้เป็นสุกสักก่อนสักพักจังสิเอาอันถั่วพูกับถั่วฝักยาวลงเนาะค่ะเพราะว่าถั่วพูมันจะสุกง่ายอยู่นะคะ ต้มทิ้งไว้สักพักเนาะจ้า เดี๋ยวจะเอาถั่วพูลงไปนะคะ ทุกคนกับถั่วฝักยาวนะคะ ไผมักตัวใดผักเขาก็เอาใส่ลงได้นะคะเพิ่มได้นะคะทุกคนเดี๋ยวแต่ผู้มักเนาะค่ะมักจะมักบ่คือกันเนาะค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน ก็จะมีเม็ดสตอนำนะคะ ที่แกะไว้แล้วนะคะ เม็ดสตอโรยลงไปเลยนะคะ ค่ะเพิ่นเดือดสักพักเนาะค่ะทุกคนก็กินได้นะคะ ต้มไปสักพัก คนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแกงไตปลานะคะง่ายๆนะคะทุกคนไผบ่เคยเฮ็ดก็ ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้าแซ่บๆเลยค่ะ แกงไตปลาเฮามักผักตัวใดหลายเฮาก็เอาใส่ได้เลยนะคะทุกคน ใครอยากกินมาเด้อมาแวะบ้านนี้จ้าแซ่บๆจ้า